เต็มเลย ตอนแรกก็แพ้อะไรวะ ก็รู้แบบเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าแพ้อะไรหรือเปล่า ก็เลย
ก่อนไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องจีซีดงแคนค่ะ ซึ่งแบบว่าเราห่างหายไปยาวนานมาก จากการลงคลิปนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีวันว่างของเรานะจ๊ะ วันนี้เราก็จะ มาแต่งหน้า อยู่ห้องแบบ ชิลๆแล้วก็เมามอยชีวิต ของเรานะคะ เมามอยว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเราก็แต่งหน้าไปด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ดูหน้าฉัน ทำไมฉันถึงห่างหายไปนานแล้วหรอ เพราะว่าฉันไม่มีเวลาเลยจ้ะ เพราะว่า ฉันคือแบบช่วงนี้ฉันยุ่งมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไร เออ ตามนั้นแหละ วันนี้เราก็เลยจะมาเมาท์มอยเรื่องตัวเองเนี่ยแหละนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด ซึ่ง ก็เหมือนกับไม่ได้หยุดนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงเข้ามาของเข้ามาในโทรศัพท์หรือเปล่า เข้ามาในคลิปหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ เรากำลังฟังเพลงของข้างบ้านนะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดของดิฉัน ดิฉันตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้อภัยกันได้เพราะว่า ข้างบ้านนะคะ ก็คือแบบเปิดเพลงพอดีให้อภัยได้ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าชิลๆในการอยู่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือตื่นตื่นมาอาบน้ำล้างหน้า แล้วก็มาหน้าสดให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาใช้ครีมของ L'Oreal นะคะ อันนี้จะเป็นเซรั่มของ L'Oreal นะคะ ซึ่งแบบช่วงหนึ่งแอนหน้าคือแบบ แหกมากก็เลย หาครีม หาโลชั่น หาอะไรต่างๆนานาเพื่อมาประโคมก็คือ มาเจอตัวนี้ของ L'Oreal นะคะ ซึ่งหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ สะดวกซื้อทั่วไปได้เลย ตัวนี้นะคะแล้วแต่ที่นะคะก็ราคาจะยืนพื้นอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท ช่วงนี้มีโปรนะทุกคน ตอนนี้แอนได้มา สามสิบเอ็ด บาท เออ นะคะ ก็ใช้ได้หนึ่งอาทิตย์นะคะสำหรับคนที่แบบหน้าเล็กหน่อยก็จะใช้ได้นานอยู่นะคะ เราก็ประโคมลงไปบนหน้าเลยจ้า หน้าก็จะฉ่ำๆแบบนี้นะคะ มงคมมงคออะไรก็ว่าไป อันนี้บอกไว้เลยว่ารู้สึกว่าใช้มานะคะ น้องแบบน่าจะรู้สึกฉ่ำมาก แล้วก็ การที่แบบช่วงเนี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยทุกคน อันนี้ไม่ใช่เอลซ่าจากคีตาแต่อย่างใดคือแบบฉันแพ้ ฉันแพ้แล้วดูคอฉันเนี่ยยังมีผื่นเต็มอยู่เลยใช่ไหม ฉันน่ะไปใช้มาร์กจีน ที่แบบเขาขายกันใน TikTok เยอะๆอะนั่นแหละที่เขาแบบขายกันเยอะๆนะฉันก็แบบด้วยความที่แบบเป็นทาสการตลาด TikTok ก็คือแบบเอามารีวิวให้พวกหล่อนไง ฉันก็ไปซื้อมาใช่ปะแล้วฉันก็คือแบบ oh my god ตอนแรกก็ซื้อมาอันอันอันแรกดีก็คือแบบแตงกงแตงกวาอะไรก็ว่าไป แล้วคราวนี้คือแบบหน้าอยากหน้าใสก็เลยสั่งแบบวิซงวิซีมาด้วย เออ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เนี่ย เต็มเลย ตอนแรกก็แพ้อะไรวะ ก็รู้ว่าเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าแพ้อะไรหรือเปล่า ก็เลยไปนึกได้ว่าเอ้ยฉันเป็นผื่นขึ้นแล้วหน้าฉันตรงเนี้ยก็คือแบบลอกขึ้นลอกมาก็คือแบบ อ๋อตั้งแต่วันนั้นที่ฉันแบบสั่งมา ก็เลยเกิดอาการแพ้นะคะ แล้วหน้าก็เพิ่งดีขึ้น เพราะว่าฉันซื้อตัวนี้มาใช้จริงๆแล้วอ่ะคือหน้าน่ะ ถ้าแบบว่าดูใกล้ๆนะทุกคน อันนี้คือดีขึ้นมากแล้วนะ จริงๆตอนแรกหน้าเป็นเหมือนคอเลยนะ เป็นแบบนี้เลย แล้วแบบว่าเวลาจับอะ จะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นรอยแบบ สักๆอะ <laughs> มันเกล็ดปลา <laughs> แต่ตอนนี้คือดีขึ้นแล้ว ปานเจ้าแม่หน้าขี้เอียบประมาณนี้บาบาบา โอเค พอเรา ทาครีมไปแล้ว เมื่อกี้เราใช้ทาครีมก่อนที่จะแต่งหน้าคือใช้ L'Oreal ตัวนี้นะคะ โอเค หน้าก็จะวาวๆฉ่ำๆแบบนี้ วันนี้ก็จะได้ตัวนี้มาตัวนี้ฉันใช้เยอะเยอะแล้ว เห็นไหม เห็นการใช้งานไหม ขวดน้องจะเป็นแบบนี้ ฉันได้มา หนึ่งแถมหนึ่ง เป็นแบรนด์ของพี่สาวจีน พี่สาวจีนนะจ๊ะ อ่ะ ตัวนี้ฉันรู้สึกว่าเวลาทาเรารู้สึกว่าน้องบางเบามาก แล้วก็ราคาคือแบบดีมากนะคะ ก็ จะมาทาให้ทุกคนดู นะ อันนี้คือเรื่องฉันนี่แหละเมาท์มอยไปด้วย แล้วก็แต่งไปด้วย การแต่งหน้า อันนี้ก็ใช้มือเลยนะ อยู่บ้านฉ่ำๆอ่า อันนี้สองศูนย์หนึ่งมานะ เพราะว่าฉันเป็นคนผิวที่ ขาวเหลืองอะ หรือดำก็ไม่รู้นะตอนเนี้ย <gasps> Oh my god พวกเราดูสิถึงความแตกต่าง บอกเลยว่าเนียนกริบ เราอยู่ได้ทั้งวันนะ หน้าไม่มันเลยนะ แล้วฉันเป็นคนที่ไม่ทาแป้งทั้งวัน <laughs> ฉันเป็นชะนีที่แบบทาแป้งรอบเดียวจ้ะ ทาแป้งแต่งหน้ารอบเดียวแล้วอยู่ได้ทั้งวัน ตรงนั้นเติมลิป เห็นความแตกต่างปะ Oh my god เห็นปะล่ะ แล้วมันแบบ มันไม่ได้แบบเวอร์เกินอะแก คือแบบมันขาวขึ้นระดับหนึ่ง แล้วมันไม่ได้เวอร์เกิน แล้วมันบางเบามาก แล้วมันซึมเร็วมากเห็นไหม ซึมเร็วมาก แล้วกลบนะ กลบรอยทรงรอยสิวรอย เอ่อรูขุมขนใดๆนะ ช่วงปีใหม่อ่ะ ฉันก็เลยแบบ ตอนแรกฉันว่าจะทำคลิปแบบช่วงปีใหม่ให้พวกเธอดู แต่ว่าแบบ ฉันเมา ฉันเมา <laughs> เมาตั้งแต่ยังไม่ปีใหม่ ไม่มีเวลาทำเลย นะ ฉันก็เลยแบบ เพิ่งจะ คิดได้แหละว่าฉันต้องมาทำคลิป <laughs> อ่าปีนี้ก็จะลงเยอะหน่อยนะ เพราะว่าฉันยุ่งช่วงนี้ฉันเตรียมตัวที่จะแบบ ย้ายประเทศโอ้โหใช้คำว่าย้ายประเทศ Sakaw ใช่ถูกต้องแล้วฉันจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้ว นะจ๊ะ ฉันเลยใช้เวลาเตรียมตัวอะไรใดๆทุกอย่างก็กำลังจะลงตัวนะ แล้วช่วงเนี้ย ทุกคนเป็นแบบฉันไหมคือแบบ ฉันเป็นชะนีที่แบบติดแฟนมาก คือแบบถ้ามีแฟนก็คือแบบจะติดแฟนแบบติดแฟนแบบหนักมากอะ ไม่เป็นการทำการทำงาน จริงๆเขาก็ทำงานแหละแฟนแต่ว่า เขาไม่อยู่ฉันก็ติดเขา ต่อให้เขาไม่อยู่นะฉันก็รอเขา แล้วงอน ทุกคนเป็นเหมือนฉันไหมแบบเวลางอนแฟนก็คือแบบ เหตุผลแบบงี่เง่าสุดๆอะ แบบห่วงอะห่วงแฟน เวลาจะไปไหนกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็คือแบบ นอยไปละโพสเพลงละเพลงเศร้า แต่จริงๆก็ไปได้นะแต่แบบ ฉันติดเขา ติดแฟนมาก ฉันก็นอยน้อยใจน้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย <laughs> ใช่ช่วงนี้ฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ฉันนอยเก่งมาก ทุกคนอาจจะถามว่าทาคอไหมปกติฉันไม่ทานะเพราะคอฉันขาวมากทุกคนดู คอฉันขาวมากแต่ว่าก็จะมีผื่น <laughs> อย่าสนใจผื่นฉันละกัน อ่าก็จะมีพงมีผื่นอยู่ตรงเนี้ยนะ เดี๋ยวก็หายเพราะว่าฉันกินยาแก้แพ้ไปแล้วจ้ะ เดี๋ยว เอาที่ปัดแก้มก่อนแป๊บนึง ว้าย <laughs> อันนี้ก็ที่ปัดแก้มฉันได้มาจาก TikTok เอาใช้สีชมพูเพราะว่าฉันเป็นผู้หญิงหวานหวาน ฉันเป็นทาสการตลาด TikTok นะหน้าพังก็พัง หน้าพังก็พังมาแล้วตัวพังก็พังมาแล้ว นี่ข้างในน้องก็จะเป็นแบบนี้คือแบบดูพับยับเยินมากฉันใช้จริงนะทุกคนดู นี่กดลงไปตรงนี้ ปึ้ง แต่อย่ากดเยอะนะ อ่าแล้วก็แปะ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 แบบนี้ ก็จะแบบตรงจมูกด้วย อ่า น่ารักฉ่ำๆหวานๆจริงๆคือไม่ทั้งทาแป้งเลยนะ แบบนี้ได้เลย อันนี้ไม่จำได้สีนี้สวย ดูดิ สวยไหม ไม่สวยก็ต้องสวย <laughs> เพราะว่าฉันแต่งหน้าไม่เป็นฉันมาแต่งให้พวกหล่อนดูนะเนี่ย น่ารักจัง สีปักสีปัก ปังปังอันนี้ได้มาจากเซเว่นร้อยห้าสิบเก้าบาท ทุกคนน่าจะรู้จักนะอันเนี้ย อันนี้สีชมพูเบอร์ศูนย์ศูนย์อะไรไม่รู้ ตอนนี้พวกเธอจะศูนย์ละศูนย์ในฉันเนี่ย อ่า เรียบร้อยชมพูฉ่ำๆอันนี้ใช้มานานมากเลยนะดูสภาพฝา ยับเยิน ฉันเป็นชะนีที่ไม่ค่อยมีอะไรในการแต่งหน้าเท่าไหร่ นี่ มีแค่นี้ แค่นี้ แล้วก็แค่นี้มีแค่นี้เลยอ่ามีอันนี้ด้วยอันนี้ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าแล้วจริงๆอ่ะทุกเช้าฉันจะเขียนคิ้วด้วย หาก่อน ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ พวกเธองงเย็นนี้มันใช้จริงปะ โอ๊ยทำไมมันน่าเกลียดจังเลยอ่ะฉันไม่กล้าให้พวกเธอดู <laughs> นี่สภาพศอกเขียนคิ้วฉันจริงๆอันใหม่มันก็มีนะแต่ฉันเอาวางไว้ไหนก็ไม่รู้ฉันลืม เนี่ยอันเนี้ยได้มาราคาเด็กๆมากราคาสี่สิบเก้าบาท อยู่ที่เซบุนอีเดบุนนะจ๊ะ ไปหาตามได้ สำหรับเด็กๆนะ ส่วนอันอื่นจำราคาไม่ได้แล้วอะ อันนี้จำไม่ได้แล้วอะสั่งมาสองเดือนที่แล้ว พวกคุณดูฉันเป็นชนิดที่แบบอุปกรณ์การแต่งหน้าน้อยมาก ดู ดูแทบไม่ใช้เลยแหละอะ แทบไม่ใช้เลยเลย จริงๆบางวันขี้เกียจก็คือไม่แต่ง ทาครีมออกบ้านจบ กันแดดครีมกันแดด จริงๆเราต้องมีครีมกันแดดนะแต่วันเนี้ยฉันว่าไว้ไหนไม่รู้ฉันลืม นะ นี่แหละ วันนี้อยู่บ้านชิวๆจริงๆแล้วอยากทำผมมากเลยแต่ไม่ทำหรอก แค่นี้พอ นะนั่นแหละนะ น้อยใจเก่งมากอันนี้ลิปติดนะ <laughs> เนี่ยติดหลอจ้ะ <laughs> แต่สีมันสวยไง ฉันไปซื้อเคที่มาใช้เนี่ยฉันอยากเดี๋ยวฉันไปซื้อเคที่แล้วก็มาลองให้พวกหล่อนดูฉันชอบสีลิปกระแตมากทุกสี แจ่มทุกสีฉันต้องไปตามมาแล้วแบบมาลองเพราะว่า ชีเคลมบอกว่าของชีอ่ะไม่ติดหลอด ไม่หลุด เออเราอย่าให้ใครโกหกเราได้เราต้องไปตำ ขนาดอันนี้อันนี้ก็ดีนะทุกคนไปตำนะ ราคาดีมากแล้วแบบ มันเบาหน้าคือแบบสำหรับวันเบาๆวันที่ ไม่อยากจะแบบแต่งหน้าหนักๆเออสาวๆเด็กๆแต่งหน้าไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยได้เลยครูจับไม่ได้ น่ารักกรุบกริบเห็นไหมเนี่ย โอ้โห มันสาววัยแรกรุ่น สาวมัธยมผมเปีย <laughs> สามสิบแล้วคนที่สามสิบแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ อายุผ่านไปเร็วมากเหมือนกันไหม จริงๆแล้วคลิปนี้คือเมาท์มอยเฉยๆนะแต่งหน้าคือแบบ topic <laughs> มีขนมด้วย อันนี้ไม่ได้โฆษณากิน ช่วงนี้ติดหวานจะเป็นประจำเดือนเออ ใครเป็นเหมือนฉันบ้างอะที่แบบว่า เวลาจะเป็นประจำเดือนแล้วชอบแบบอยากกินอะไร <laughs> มือไม่ได้ล้างมือไม่ได้ล้างอย่าดราม่านะคะ คือแบบ จะเป็นประจำเดือนอยากกินหวาน บางเดือนปวดหลัง ไม่อยากกินอะไร บางเดือนอยากกินของเปรี้ยวแต่เดือนนี้อยากกินของหวานอยากกินช็อกโกแลตอยากกิน อะไรก็ตามที่มันหวาน น้ำหนักขึ้นฉ่ำ จริง ทำไมสวยจัง สวยเนาะ ไม่สวยก็ต้องสวย <laughs> นะทุกคนก็คิดถึงกันบ้างนะคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะว่าแบบอยากให้รีวิวอะไรอ๋ออ๋ออ๋อ ตอนเนี้ย ตัวดังอีกตัวใน TikTok ได้มาสองกระปุก กำลังกินอยู่ ผิวดีผิวฉ่ำ กินจริง สาวเกาหลีรีวิวตัวแล้วแบบมีเรื่องสยองขวัญหนึ่งอย่าง พี่จะเล่าให้ฟัง ทุกปีใหม่ ฉันอะ จะชอบฝัน ปีที่แล้วก็ฝันแบบนี้ปีก่อนก็ฝันแบบนี้ ก่อนจะปีใหม่ทุกปีอะ ทุกคนเคยเป็นไหมคือแบบว่าอุ้ยขนลุกอะ ฉันอะ ก่อนปีใหม่ทุกปีอะฉันจะฝันถึง ผู้หญิงใส่ชุดขาว เราน่ากลัวมาก เธอนั่งอยู่ตรงนี้ หันไปอย่าบอกว่าเจอกูกลัว <laughs> ไม่ เวลาฝันเขาจะชอบมานั่งอยู่ตรงนี้ อืม นั่นแหละ ทุกปี แม่ก็บอกว่าเขาอะมาขอส่วนบุญโอเคเดี๋ยวจะไปละทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเมาท์มอยทุกคนอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาข้างใต้นะคะแล้วก็ ใครที่ใช้อะไรอยู่แล้วไปใช้ตามแล้วก็ถ้าดีก็บอกต่อกันด้วยนะคะ ไปละบ๊ายบาย คลิปนี้ไม่ตัดนะขอแบบเรียวๆ <laughs> บายจุ๊บ